นี่มาก พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้แกงอยู่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ทันได้แกงอยู่นี่ ทีนี้มากออมกบก่อน กับข้าวอีสานอีสานบ้านเฮา หัดทาย แต่กี้เล่นโทรออมกบก่อน กับข้าวอีสานอีสานบ้านเฮา หัดทาย แต่กี้เล่นโทร ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้แกงอยู่ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ทันได้แกงอยู่นี่ ทีนี้มากมากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วแล้วก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ นี่มาก ตื่นแต่ตีสี่ตีห้ามากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วแล้วก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ โอ้ยบ่ทันได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นแต่เช้า การบ้านส่งพ่อใหญ่ จ้ะ กบแซ่บๆนี่มาก ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้า มากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วแล้วก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ หัดทาย แต่กี้เล่นโทรมากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วแล้วก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ เดือดก่อน <coughs> โอ้ซื้อผักอีตูมาใส่ตู้ไว้จนเหี่ยว โอ้ยบ่ทันได้แจ้งอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นแต่เช้า การบ้านส่งพ่อใหญ่นี่จ้ะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยมาก <coughs> พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้แจ้งอยู่ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ทันได้แจ้งอยู่นี่ ทีนี้มากนี่จ้ะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัย หม้อเดือดปุ๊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 ดเลยนี่เนาะ <coughs> จ้ะ อบแซ่บๆมากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วๆก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้แจ้งอยู่ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ทันได้แจ้งอยู่นี่ ทีนี้มาก ตื่นแต่เช้า ว่ายายยายมื้ออื่นเฮ็ดการบ้านส่งเด้อมีการบ้านเด้อ ยายก็นอนบ่หลับ ย้านบ่ทันส่งการบ้านเพิ่นเดือดก่อน <coughs> โอ้ซื้อผักอีตูมาใส่ตู้ไว้จนเหี่ยว ตับก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเรียวแล้วได้เงินก็อยากได้นำเพิ่น จ้ะ อบแซ่บๆ ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า ตื่นแต่เช้า พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้แกงอยู่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ทันได้แกงอยู่นี่ ทีนี้มาก ตื่นแต่เช้า เดือดก่อน <coughs> อ๋อซื้อผักอีตู่มาใส่ตู้ไว้จนเหี่ยว หัดพาย แต่กี้เล่นโทรศัพท์มากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วแล้วก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้า นี่จ้ะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยอ่อมกบก่อน กับข้าวอีสานอีสานบ้านเรา มากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วแล้วก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ ตับก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยวแล้วได้เงินก็อยากได้นำเพิ่น ตับก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยวแล้วได้เงินก็อยากได้นำเพิ่น มากก่อน การบ้านส่งพ่อใหญ่มากแล้วแล้วก็จะไปรับเด็กน้อยไปโรงเรียนอีกบัดนี้ อ่อมกบก่อน กับข้าวอีสานอีสานบ้านเรา โอ้ยบ่ทันได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นแต่เช้า การบ้านส่งพ่อใหญ่ โอ้ยบ่ทันได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นแต่เช้า การบ้านส่งพ่อใหญ่ ตื่นแต่เช้า ไม่มาก <coughs> ตับก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยวแล้วได้เงินก็อยากได้นำเพิ่น พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้แกงอยู่ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็บ่ทันได้แกงอยู่นี่ ทีนี้มากนี่จ้ะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัย จ้ะ อบแซ่บๆ ตื่นแต่ตีสี่ตีห้าตับก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยวแล้วได้เงินก็อยากได้นำเพิ่น